ก็สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ ช่องนี้ไม่ซื้อนะครับ ให้ความรู้อย่างเดียวนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็จะมารีวิวนะครับ เป็นเหรียญนะครับ ห้าสิบ สตางค์รัชกาลที่เก้า นะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่ระลึกนะครับ ก็เป็นเหรียญ ห้าสิบ สตางค์นะครับ เป็นเหรียญ ชนิดราคา ห้าสิบ สตางค์กาญจนาภิเษกปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับ ผมเชื่อว่านะครับ เหรียญรุ่นนี้นั้น คิดว่า หนึ่งร้อย คนนะครับ น่าจะมีที่ยังไม่รู้ ห้า คนนะครับ คือ คิดเฉลี่ยดูนะครับ อาจจะเยอะกว่านั้น หรืออาจจะน้อยกว่านั้นนะครับ สมมุตินะครับ ที่ ไม่รู้ว่าเหรียญรุ่นนี้นั้นยังไม่มีราคานะครับ คิดว่า หนึ่งร้อย คนนั้นจะยังไม่รู้ว่าเหรียญรุ่นนี้ยังไม่มีราคาประมาณ ห้า คนนะครับ คิดว่านะครับ หรืออาจจะมากกว่านั้น หรืออาจจะเยอะกว่านั้นนะครับผม แต่สมมติคร่าวๆนะครับผม ในความคิดผมนะครับ สาเหตุที่เหรียญรุ่นนี้นั้นไม่มีราคานะครับ ก็เพราะว่าจำนวนการผลิตนั้น เยอะมากนะครับ เยอะมหาศาลเลยนะครับ เห็นไหมครับ เหรียญก็งดงามนะครับ เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญที่ผมเก็บสะสมไว้นะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับผม จำนวนการผลิตนั้นนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าล้าน สี่แสนสามหมื่นสี่พัน เหรียญนะครับ ก็ถือว่าเยอะนะครับ ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางนะครับ ก็อยู่ที่ สิบแปด มิลลิเมตรนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ สองจุดห้า กรัมนะครับ ก็ทำมาจากนะครับ เนื้ออลูมิเนียมบรอนซ์นะครับ อลูมิเนียมบรอนซ์ก็คือทองแดงผสมสังกะสีนะครับ ก็จะได้ออกมาเป็นสีแบบนี้นะครับณ ปัจจุบันนี้ยังไม่มีราคานะครับ ถ้าพูดแบบสรุปนะครับผม ยังถือว่าไม่มีราคานะครับ เพราะว่านะครับ ยังสามารถหาได้พบเจอเองในระบบหมุนเวียนอยู่นะครับ ถึงแม้ว่าณปัจจุบันนี้ นานๆจะเจอทีนะครับ แต่ก็ยังไม่เป็นที่นิยมนะครับ เพราะว่ายังสามารถหาได้พบเจอ อยู่นะครับ ถึงจะนานๆเจอทีนะครับ สำหรับ คนธรรมดาชาวบ้านนะครับ ที่ไม่ได้เป็นพ่อค้าแม่ค้าที่ คลุกคลีอยู่กับเหรียญนะครับ ก็จะคิดว่าหายากนะครับ แต่ถ้าเป็นพ่อค้าแม่ค้านะครับ ที่คลุกคลีอยู่กับเหรียญเป็นประจำทุกวันนะครับ ก็จะได้พบเจอบ่อยนะครับ ก็ปะปนมากับสตังค์ทอนนะครับ แต่ก็จะหายากหน่อยนะครับ เพราะว่าเหรียญรุ่นนี้นั้น ก็ส่วนมากแล้วก็จะ ไม่ได้นำ จับจ่ายใช้สอยนะครับ เพราะว่าสินค้าที่เป็นหน่วยห้าสิบสตางค์นั้นไม่มีนะครับ แต่ก็มีแบบคล้ายๆว่าทอนมาเยอะๆนะครับ ผมเป็น ห้าสิบเหรียญร้อยเหรียญนะครับ ก็จะปะปนมากับเหรียญหนึ่งบาทนะครับ ผมถึงว่าได้พบเจออยู่นะครับ ก็เหรียญ ที่ผมได้มานะครับ เหรียญตัวอย่างที่ผมนำมาให้ชมนะครับ ก็ได้ปะปนมากับสตังค์ทอนนะครับ ผมกับเหรียญชนิดราคาหนึ่งบาทนะครับ ก็ถ้าท่านใดมีอยู่นะครับ หรือว่าได้พบเจอนะครับ ผมก็แนะนำว่าให้เก็บสะสมไว้นะครับ ถ้าสะสมเพื่อคุณค่าทางจิตใจเพื่อความสุขก็สามารถสะสมได้นะครับ ถึงแม้ว่าอนาคต ต่อไปข้างหน้านั้น ผมก็เชื่อว่าจะหายากขึ้นกว่านี้นะครับ ผมถึงแม้ว่าณปัจจุบันนี้ นะครับณปัจจุบันนี้จะยังหาง่ายอยู่นะครับ แต่ก็ถ้าได้พบเจอนะครับ ก็เก็บสะสมไว้นะครับ